สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็น้องฟองก็จะไปนานะคะเพราะเกี่ยวข้าววันก่อนเนาะวันนี้ก็จะพาไปกองข้าวนะคะ กองข้าววันแรกของปีนะคะ เขาไปก่อนแล้วนะคะหรือพ่อยังไม่ไป วันนี้ก็ออกจากบ้านมาแล้ว ชมวิวหมู่บ้าน แล้วก็ฝนก็ฟ้าร้องครึงครึง ฝนกำลังจะตกต้องรีบไปกองข้าวค่ะ เดี๋ยวตกแน่นอน ไม่ตกนี่คงไม่รอด เข้าไปบ้านปู่ ไม่อยู่บ้าน วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนนะคะ แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นี่ตอนนี้ก็เลื่อนมาจะมาถึงกลางนาแล้ว โอ้โห ลม เป็นลม น้ำไม่ค่อยใสนะคะ เพราะ ที่ข้างล่างนี่น้ำไม่ค่อยสะอาด เท่าไหร่ นี่เคยกับแม่มานั่นนะ กองก่อนแล้วค่ะ ชมวิวภูเขาทุ่งนาอีกตามเคยนะคะ ทุกท่าน <laughs> ทุกท่านแฟนๆ FC นะคะนี่ก็กำลังท้องแล้วค่ะ กำลังท้องแล้วนะคะ ข้าวสวยมาก นี้ไม่ค่อยร้อนนะคะอย่างดี อย่างดีแต่ก็กองก็ไม่ค่อยเยอะเนาะนิดเร็ว แป๊บเร็วก็เสร็จค่ะ แป๊บหนึ่งก็เสร็จแป๊บหนึ่งก็เสร็จ ว้าว ดูค่ะ นี่คือพันธุ์น่าจะเป็นข้าวเจ้านะคะข้าวเจ้า เดี๋ยวไม่ทันฝน เฮ้ยทันฝนตก แข่งอยู่ หันว่าเป็นน้ำโจจ่าไปเอง กองข้าววันแรกกองข้าวปีแรกของ โลโลโลเป็นน้ำ ฝนตกย่ำมัน ก็ช่วยกัน คอนริมข้าวนะคะคอนริมข้าวก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าแห้งหรือเปล่าดู โอ้ยาวอดหยดอ่านเขา โอเค ก็จะหอบมาก้อนเป็นที่เดียวแบบนี้นะคะแล้วก็จะเอากองนะคะ มาค่ะช่วยกันกองข้าว
ว่าพวกคนพูดขึ้นมาแล้วเนี่ยเพื่อเบอร์นี่ก็ได้เลย
มันเมื่อโทยาว่าเอนี่มันว่าลงมาเป็นแบบนี้
นั่งเต็งเข้ามาปอกอ่ะไปขาดนะ
บอกอันนี้
เพิ่นไหนเนาะ ต้องใส่ช่วงไหนจ้ะ ทำนั่นเอามือไปสังเกตเนาะ เขา สวยนะ ทำมาไหนเนาะ อ๋อ เรียกคำนี้ ขาโคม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 นี่ ไม่ว่าบ้านไกลอ่ะ
นี่ตอนนี้ก็ใส่กันค้อนแล้วกองจะเสร็จแล้วนะคะฝนก็มาแล้ว ฝนก็มาแล้วค่ะทุกคน
จะไม่พ้นฝนแล้ว
<laughs>
เกือบจะไม่พ้นฝนแล้วนะครับ
ใช่ เกือบจะไม่พ้นฝนนู่นฝนมา
ขาก็ร้องปุ้ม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 เลย
เต็มเลยค่ะ ฟ้าก็ร้องบูมบูมบูม โอ้โห เหนื่อยเลยค่ะ บรรยากาศ ไม่ค่อยร้อนแต่ฝนก็มา ว้าว ฝนก็จะมานะคะทุกคน อันนี้ก็ใกล้จะเหลืองอีกแล้วนะคะ อีก ประมาณน่าจะประมาณ10 กว่าวันน่าจะเหลืองอีกแล้ว สู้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  เดี๋ยว
เรียบร้อย
นี่คือทุกคน สังเกตว่าเป็นอันนี้คือข้าวเจ้านะคะข้าวเจ้าข้าวเจ้า นี่เม็ดไม่ค่อยใหญ่นะคะโฮงไม่ค่อยใหญ่
เป็นข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวกัน อ๋อมันผสมกันนู้นเนี่ย
ข้าวเจ้าไว้กะ ข้าวเหนียวเหรอ
อืม
อ๋อนี่คือพันธุ์ข้าวเมืองไทยแดงวะนี่
เคยกินกุปียังพูดเนาะ
ไม่รู้ <laughs> เขาจะเรียกว่าข้าวเมืองไทยแดง ที่ พ่อบอกว่าเชียงตุงเขาชอบกินข้าวเมืองไทยแดงนี่นะคะมันคล้ายกับข้าวหอมมะลิ คล้ายกับข้าวหอมมะลิอ่ะ
นี่
มันจะเป็นพันธุ์แบบนี้นะคะเม็ดมันก็จะยาวๆหน่อย อันนั้นพวงมันก็จะใหญ่นะคะ
อันนี้เป็นของจีน
นี่เป็นของข้าวจีนนะ
ข้าวจีนจะใหญ่กว่า
ใช่เม็ดมันจะใหญ่กว่าพวงมันใหญ่กว่าค่ะ
นี่ไง อันนี้ข้าวจีน
ทุกคนสงสัย ก็เลยคอมเมนต์มาเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ฝนก็มานู่นละ
สองตั้งเนาะ
ฉันชอบนะนี่นะ <laughs> มาอย่างมาอย่างฝนมาอย่างอ่ะ <laughs> ได้ไข่นกด้วย
โอ้นำให้กินกันนำก็เอามาไว้นี่ที่
ไป กล่องเสร็จแล้วนะคะกล่องเสร็จแล้ว ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้าน ฝนก็จะมานะคะ
มันอยู่ตั้งฝนตกห้องแต่
มาถึงนู่นแล้ว <laughs> หันแล้ว
อยู่ไม่ใจลอยเนาะ ตั้งมาตกมานะ
เสร็จแล้วนะคะคือกล่องแรกเนาะกล่องแรกของปี นี่ก็เขากลับบ้านไว้ แม่ยังไม่กลับนะ พอกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็พักร้านไปแค่นี้ค่ะ คอมเมนต์กันมาคุยกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ ให้นี้ไป ทันได้นั้น ชมบรรยากาศฝนก็จะตกขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะคะ